ถ้าพูดถึงสุดยอดรถถังของโลกหนึ่งในชื่อที่ไม่มีทางพลาด ก็คือ Merkava เอ็ม เค สี่ รถถังหลักประจำการของกองทัพอิสราเอล และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Merkava เอ็ม เค สี่ ได้รับการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้น ทั้งด้านเทคโนโลยีการป้องกัน และประสิทธิภาพการรบที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมของยานเกราะคันนี้ ตั้งแต่ประวัติจุดเด่น ระบบอาวุธไปจนถึงระบบป้องกันอัจฉริยะที่แทบจะทำให้มันกลายเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ Merkava เอ็ม เค สี่ เริ่มเข้าสู่สายการผลิตตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ สองพัน และกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอิสราเอลในแนวรบหลายสมรภูมิ และแม้เวลาจะผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีแต่แนวคิดการออกแบบของ Merkava ยังคงทันสมัย และมีความสามารถในการปรับตัวต่อภัยคุกคามใหม่ๆ ได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งภายนอกและภายในให้เหมาะกับสงครามยุคใหม่โดยเฉพาะ Merkava เอ็ม เค สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกรอบแบบโมดูลาร์ที่สามารถเปลี่ยนหรือซ่อมแซมได้อย่างรวดเร็ว ในสนามรบวัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมขั้นสูง และเซรามิกที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเป็นพิเศษ ช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะปืนต่อต้านรถถังหรือแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ Trophy ActiveProtectionSystem รุ่นล่าสุด ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาได้แบบเรียลไทม์เพิ่มโอกาสรอดให้ลูกเรือได้อย่างมาก ป้อมปืนของ Merkava เอ็ม เค สี่ สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้ปืนใหญ่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบเรียบลำกล้องที่ผ่านการปรับแต่งให้มีความแม่นยำ และแรงเจาะทะลุสูงรองรับกระสุนหลายประเภทรวมถึงกระสุนระเบิดแรงสูงกระสุนเจาะเกราะ และแม้แต่กระสุนอัจฉริยะที่ควบคุมด้วยระบบเลเซอร์ โดยกระสุนสามารถยิงได้ไกลกว่า สี่ กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับที่สามารถเจาะรถถังศัตรูได้ในนัดเดียว นอกจากระบบอาวุธหลักแล้ว Merkava เอ็ม เค สี่ ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนกลหนักขนาด สิบสอง จุด เจ็ด มิลลิเมตร และปืนครก หกสิบ มิลลิเมตร ภายในรถถังสำหรับโจมตีเป้าหมายระยะใกล้หรือเป้าหมายที่ซ่อนตัวอยู่ในอาคารระบบควบคุมอาวุธทั้งหมด สามารถใช้งานได้จากภายในรถโดยไม่ต้องให้ลูกเรือเสี่ยงออกไปนอกตัวรถแต่อย่างใด ระบบควบคุมการยิงของ Merkava เอ็ม เค สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรด ให้ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเป้าหมายจากเซ็นเซอร์หลายชนิดทั้งกล้องอินฟราเรด เรดาร์ และระบบเลเซอร์ทำให้สามารถติดตามตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันหรือในเวลากลางคืน ซึ่ง เอ ไอ จะช่วยคำนวณมุมยิงความเร็วลมทิศทาง และระยะห่างเพื่อให้การยิงแม่นยำที่สุดภายในเสี้ยววินาที หนึ่งในความพิเศษของ Merkava เอ็ม เค สี่ ก็คือการออกแบบภายในที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของลูกเรือมาก เป็นพิเศษห้องโดยสารมีระบบเกราะที่แบ่งพื้นที่ออกจากช่องเก็บกระสุนอย่างชัดเจน ถ้าเกิดการระเบิดขึ้นกระสุนจะไม่ส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของลูกเรือ และตัวรถ ถังยังสามารถบรรทุกทหารราบได้ถึง หก นายหรือช่วยอพยพทหารที่บาดเจ็บจากสนามรบ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่รถถังหลายประเทศไม่มี เครื่องยนต์ของ Merkava เอ็ม เค สี่ รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ช่วยให้รถถังสามารถทำความเร็วได้ถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่ ให้รองรับแรงกระแทกจากกับระเบิด หรือทุ่นระเบิดได้ดีขึ้น